โอ่งแล้วเนี่ยบุญคือทรัพย์สินเงินทองเหมือนเราตักเงินตักทองใส่โอ่งนะมันเต็มแล้ว เวลามันล้นนะมันก็ล้นออกมาเลยไหลออกมาเป็นทรัพย์สมบัติเลย นั่นแหละครับ เราก็ต้องใจเย็นนะทุกอย่างมันมีเวลาของมันเราก็อย่าใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน เนี่ย องค์พระแม่ธรณีท่านมาบอกอาจารย์วันนั้นอาจารย์นั่งสมาธิอยู่ ตรงหน้าองค์เทพนี่แหละ ท่านมาเลยนะ เป็นชุดสีน้ำตาลน้ำตาลทองนะครับ ผ้าสบายนะครับ นะถ้าใครเห็นพระแม่ธรณีตรงนั้นไหมครับนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ใช่ใส่ชุดขาวนี่เป็น อันนี้เป็น ชุดสีขาวเฉยๆนะครับ ท่านมานะครับ ท่านก็บอกว่าใจเย็นๆลูก มันยังไม่ถึงเวลา ท่านพูดแค่นั้นแหละ อาจารย์ก็โอ้ยเนาะ <laughs> อยากถูกรางวัลที่หนึ่งท่านก็ไม่ให้ ท่านไม่ให้หรอกนะครับ ถ้าท่านให้มันจะเสียระบบ นะครับไม่งั้นคนก็ไม่ต้องทำมาหากินนี่คนก็ เอาแต่องค์เทพอย่างเดียวกราบไหว้องค์เทพไม่ต้องทำมาหากิน นะครับ มันไม่ถูกต้องนะมันจะเสียระบบนะครับ อาจารย์กราบไหว้องค์เทพแต่อาจารย์ทำมาหากินนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอาจารย์นอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับ นอนอยู่บ้านเฉยๆก็เรือหายครับ <laughs> เรือหายแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรกินหรอกนะครับ ทุกวันนี้ที่ได้มาทุกวันนี้ก็มาจากองค์เทพเทวดาทั้งนั้นแหละ ท่านให้ลูกหลานท่านให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้อง เมื่อถึงเวลาแล้วยังไงมันก็มาครับ ทรัพย์สมบัติที่เราก่อไว้ยังไงก็มา ไม่ยังไงก็มานะครับ ขอให้เราอยู่ในศีลในธรรม ขอให้เราอยู่ในครรลองคองธรรมที่ถูกต้องนะ อย่าเป็นคนชั่วเป็นคนโกงคน เอารัดเอาเปรียบคดโกงคนอื่น อย่าทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นองค์เทพก็ช่วยเราไม่ได้ เพราะกรรมมันจะหนักที่สุดนะ แม้แต่องค์เทพท่านก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรม ท่านก็ฝืนกรรมของเราไม่ได้เช่นกัน แต่ท่านก็จะ พยายามบอกเรานั่นแหละนะครับ ถ้าเรานับถือองค์เทพจริง ๆ แล้วเนี่ย องค์เทพท่านจะค่อยๆบอกนะ อย่างที่อาจารย์เนี่ย ท่านก็มาบอกอาจารย์อยู่เรื่อยๆนะครับว่าแบบนั้นแบบนี้นะลูกนะ ทำตามที่องค์เทพท่านบอก นะครับ แล้วยังไงชีวิตยังไงไม่ก็เจริญ องค์เทพเทวดาท่านดูแลลูกหลานอย่างดี การกราบไหว้องค์เทพไม่ใช่สิ่งหลงผิด ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ นะครับ แม้แต่เนี่ย องค์ปู่พระพรหมท่านก็บอกว่าท่านเป็นพ่อของอาจารย์ อาจารย์กราบไหว้พ่อมันผิดตรงไหนนี่แหละสิ่งที่อาจารย์อยากจะถามนะครับ คนที่มองว่ากราบไหว้องค์เทพเทวดามันหลงผิดนะ อาจารย์อยากจะบอกนะครับ ว่าการกราบไหว้พ่อแม่ของตัวเองมันหลงผิดตรงไหน นี่คือการ สร้างกตัญญูกตเวทีนะ ทำให้ท่านเห็นนะครับ ท่านก็จะได้มาช่วยลูกหลาน ไปไหนมาไหนไปที่ไหนท่านก็ตามมาช่วยลูกหลานอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยองค์เทพเทวดาท่านก็เป็นห่วงลูกหลานนะเนาะ อ่ะไม่ชัดค่ะอาจารย์ตัวไหน อาจารย์มองเห็นเป็น852นะ852นะครับหรือ352ไม่รู้ มันมีไม่กี่ตัวไปแปลงเอาใครอยากจะได้โชคทำตามที่อาจารย์บอกเด้อ ทำ3อย่างเท่านั้นแหละ1ครับวันนั้นอย่า ขอให้วันนั้นนะวันนี้เราซื้อนะครับให้เราเป็นวันที่เรามีความสุขสนุกสนานเฮฮาร่าเริงวีดไว้กระตู้หูนะครับอย่าทำตัวเป็นแมงอ้อยเหงาเศร้าซึม เซ็งกระตายอย่างนั้นไม่เอานะครับอย่างนั้นมักไม่ได้โชคนะครับ2ครับ อย่าซื้อเพราะความโลภอย่าซื้อเพื่อหวังที่จะโอ้ถูกเลขแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยได้เงินแสนเงินล้านจากการถูกเลขอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นซื้อเพราะความโลภนะครับโลภมากมักลาภหายนะครับ3ครับบุญกรรมเราไม่เท่ากัน การซื้อก็ต้องอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ แปลงซื้อบ้างนะครับให้ตัดเล่นบ้าง ทำ3อย่างนี้แหละแล้วคุณจะได้โชคนะครับซื้อด้วยความเชื่อและความศรัทธานะหากได้โชคแล้วก็อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ นะครับไปทำบุญถวายสังฆทานช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคนจนนะครับถ้าได้ส่วนหนึ่งนะ ตามกำลังบุญของเรานั่นแหละไม่ใช่ว่าถูกพันนะครับไปทำบุญ500-600อะไรอย่างนี้มันเกินไปถูกพันนะครับอาจารย์แนะนำให้ทำ 5% ถึง 10% นะครับ50 บาทหรือ100 บาท นั่นแหละ5 ถึง 10% ก็พออาจารย์คำนวณมาให้แล้ว นะครับถูก 10,000 ก็ แบ่งไปทำ 5% ก็สัก500นะครับ 10% ก็ 1,000 เท่านั้นก็พอนะครับส่วนหนึ่งเราก็เอาเงินไปใช้ในที่มันเป็นประโยชน์นะไม่ใช่เอาไปซื้อเหล้ากินอย่างนั้นไม่ได้นะต่อไปคุณไม่ได้นะ ทุกอย่างมันก็ มีเหตุและผลของมันนะองค์เทพเทวดาท่านก็บอกลูกหลานหมดนั่นแหละ อาจารย์ก็เป็นสื่อกลางมาบอกพี่น้องให้ อยากให้ทุกท่านได้โชคทุกคนนั่นแหละอ่ะวันนี้ก็